หลายๆคนคงสงสัยนะครับว่าผมถือเม็ดอะไรอยู่นะครับ เป็นมันคืออะไรเหรอนะครับ อันนี้เป็นไฟฉายนะครับ ผมซื้อจาก Decathlon นะครับ ที่พระรามสี่ ซึ่งจริงๆแล้วแพ็กเกจมันเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะครับ ทำหายไปแล้ว แล้วก็ชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันจะมีสกรีนอยู่ข้างๆเลยว่า Kalenji นะครับ K A L E N G I นะครับ Kalenji ซึ่งก็จะเป็นแบรนด์ที่ Decathlon นะครับ ผลิต สั่งผลิตนะครับ ทำในประเทศจีน ยี่สิบทับสามสิบสอง นี้ไม่รู้คืออะไรนะครับ อาจจะเป็น ผลิตปี สองพันยี่สิบ หมดอายุปี สองพันสามสิบสอง หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ ในแพ็คจะเป็นแพ็คกระดาษนะครับ ราคาผมจำไม่ได้ด้วยว่ากี่ กี่ร้อยแล้ว ไม่ถึงพัน อาจจะ สามสี่ร้อย หรืออะไรประมาณนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า อะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ จะเรียกว่าไฟส่งสัญญาณ เรียกว่าไฟฉาย ไฟท้าย หรือว่าเป็นไฟกระพริบก็ได้นะครับ แพ็คขอโทษที่ไม่ได้มีมาให้ดู แล้วก็ ตัวอุปกรณ์ที่ให้มาอีกจะเป็นสาย rubber band สายยางนะครับ เอาไว้รัดคล้ายๆสายรัดคาดศีรษะ สายรัดแขนนะครับ ซึ่งสามารถจะใช้งานลักษณะนั้นได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าไฟส่งสัญญาณหรือว่าไฟฉายก็ได้นะครับ เป็นพลาสติกโพลีคาร์บอเนตนะครับ คลุมตัวอุปกรณ์ทั้งหมดเลย ไม่มีช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ไม่มีช่องเสียบชาร์จ ไม่มีที่ชาร์จแม่เหล็ก ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ทำงานเป็นลักษณะใช้ Piston Drive นะครับ เป็นตัวเหมือนกับเป็นลูกตุ้มเพนดูลัม หรือว่าเป็นตัว ข้างในนะครับ อยู่เป็นแม่เหล็กนะครับ ทำงานด้วยการขับเคลื่อนตัว piston ไปมานะครับ แล้วทำให้ตัวแม่เหล็กเกิดการเหนี่ยวนำ ทำให้เกิดการสร้างกระแสไฟฟ้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปรากฏการณ์หรือว่าลักษณะเอฟเฟกต์นี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าลักษณะการทำงานของมันก็คือมันจะขยับนะครับ ไปซ้ายขวาหรือว่าขึ้นลงเนี่ย ตามจังหวะของแรงสั่นสะเทือนหรือว่าการเคลื่อนไหว ทำให้เกิด การ เปลี่ยนที่นะครับ แล้วเกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับ เป็นแม่เหล็ก ซึ่งตรงกลางจะเห็นว่ามีเหมือนเป็นลวดไฟฟ้าอยู่ แล้วก็จะมีเป็นปลอกสีดำอยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะสามารถเคลื่อนที่ซ้ายขวาได้ ตัวแหล่งกำเนิดแสงนะครับ จะเป็น แอล อี ดี ไดโอดทั้งหมด สี่ ดวงด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ด้านข้างเป็นเลนส์นูนๆนะครับ ตรงนี้ก็จะออกแบบมาให้แสงกระจายด้วย แล้วก็เห็นชัดจากระยะไกลด้วยนะครับ แล้วตัว piston เองก็จะปิดสนิทเลย ด้านหลังจะมีเป็นเหมือนเป็นคลิปนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้เหน็บติดกับกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง ติดกับเป้นะครับหรือว่าเป้น้ำเป้สะพาย รวมถึงสามารถจะเหน็บติดกับพวก head headband rubber band นะครับ ติดกับรัดกับแขน รัดกับ headband อย่างเงี้ย แล้วเวลาวิ่ง ถามว่ามันทำงานยังไงนะครับ ก็คือมันกระแทกนะครับ เวลาเราวิ่งเนี่ยมันจะเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ อย่างเช่นผมวิ่งใช่ไหม ขึ้นมันก็กระพริบ ลงก็กระพริบนะครับ เนี่ยมันก็จะมีการกระพริบของแสงขึ้น ซึ่งดูในนี้มันจะดูไม่ค่อยชัดหรอกว่ามันติดสลับกันยังไง อย่างนี้ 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 หรือว่าอย่างนี้แล้วอย่างนี้ หรือยังไงนะครับ ไม่ทราบ แต่ว่าก็คือการทำงานของมันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วแสงเองก็ค่อนข้างสว่างนะ ผมลองดู คือมันไม่ติดค้างนะครับ มันจะติดเป็นจังหวะกระพริบแบบนี้นะครับ คือไม่ต้องเขย่าแรงเลย เขย่าเบาๆเองนะครับ เนี่ย ถ้าผมเขย่าเบาๆ แค่นี้นะครับ มันก็จะติดเบาๆแค่นี้เองนะครับ แค่ สมมุติว่าเนี่ยยังติดเลยนะครับ แค่ตกกระแทก แล้วเขย่าเบาๆซ้ายขวาซ้ายขวาแค่นี้หรือว่าขึ้นลงขึ้นลงแค่นี้ ไฟก็ติดแล้ว แต่ถ้าเขย่าแรงมากๆเร็วมากๆเนี่ย ก็จะสว่างมากใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟอัตโนมัติที่ออกแบบมาให้ใช้งานเป็น ไฟส่งสัญญาณแสดงตำแหน่งนะครับ locator location นะครับ มากกว่าจะเป็นไฟส่องสว่างที่ใช้มองหาอะไรทั่วๆไป ซึ่งกลไกการทำงานของมันก็คือจะเป็นตัว อ่าอะไรเขาเรียกเป็น piston นะครับที่ขยับอยู่ข้างในนะครับ เวลาเราตะแคงหรือเราเคลื่อนไหวนะครับ เวลาติดกับตัวเราเนี่ย มันก็จะมี ไฟสีแดงโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราเห็นใช้งานได้สะดวกนะครับ เวลาเราวิ่งอยู่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าปั่นจักรยานนะครับ ใส่เป้แล้วเราเดินกระแทกเนี่ย มันก็จะเป็นไฟตัวนี้กระพริบขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวาซ้าย แบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ไม่มีอะไร ผมอาจจะ insert ชื่อรุ่นชื่อยี่ห้ออะไรไว้ตรงมุมแล้วกันเนาะ ให้เห็นว่ามันเป็นอะไรนะครับ เนี่ยถ้าขยับขยับแค่ข้อมือนิดเดียวนะครับ ก็ยังมีไฟแล้วอ่ะ คือระบบข้างในมันโอเคมาก แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีแบตเตอรี่หรือว่าใช้การทำงานอะไรยังไงนะ ไม่ทราบเรื่องเทคนิคนะครับ แต่นี่ก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เออน่าสนใจเห็นแล้วก็ น่าน่าซื้อนะครับ คือซื้อมาติดแล้ววิ่งพวกวิ่ง trail อะไรเงี้ย หรือว่าวิ่งแบบจ็อกกิ้งน่าจะโอเคนะนะครับ แล้วก็ใช้แรงเขย่าหรือว่าแรงเคลื่อนที่ไม่เยอะเลยนะครับ นี่คือ Kalenji นะครับจาก Decathlon เป็นไฟส่งสัญญาณนะครับ ส่งแคปซูลขนาดเล็ก เราไปหาใน Decathlon หรือในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ น่าจะมีอยู่ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม HEBI RAIDEN Out.